แมวเหมียวค่ำคืนนี้ <laughs> ค่ำคืนนี้จะนอนกันแล้ว จะนอนกันแล้วหรือยัง ทองเล็ก ทองเล็กไม่ชักแล้วนะลูกนะ ทองเล็กนอนกับพื้นนี่ลูกเนอะ ดำขาวเล็ก ส้มทอง ส้มทอง ส้มขาว <laughs> ทรัพย์ทวีบุญ ทวีโชค บุญชอบ ลายหางม้วน บุญชอบ นี่ลายหางม้วน เทาใหญ่ สองสีตาหวาน ใครอยู่ในบ้านนั้น <laughs> ใครอยู่ในบ้าน เทาขาว เทาขาวอยู่ในบ้าน ส้มขาวออกมาข้างนอกแล้วลูกที่ที่อยู่ในบ้านออกมาข้างนอกแล้วเหรอ อ่าดูดูเรียกเทา <laughs> น้องอะไรอีกลูก น้องน้องหนึ่งเดียวหนึ่งอนง หนึ่งอนงเข้าในบ้านอ่าเข้าไปในบ้านกับพี่แล้ว น้องหนึ่งอนงเข้าไปนอนในบ้านเออเก่งจังเลยเข้าบ้านแล้ว เข้าไปบ้านแล้วมีใครอีก ตรงนี้อีก ใครนอนอยู่ตรงนี้ลูก ชอบนอนบนเตาเหรอลูก ชอบนอนบนเตาแก๊สเหรอ เตาแก๊สหลวงปู่ย้ายมาตรงนี้แล้วเนาะ บุญน้องบุญอะไรบุญน้องสมบูรณ์ มณี นิน บุญทวีโชคบุญทวีชัยน้องมาน้อง จันจุลี <laughs> ทางนี้ศรีสุดากินอะไรอยู่ลูกกินอยู่เหรอลูกเหรอ ศรีสุดากินอยู่สามสีใหญ่น้อง อ่าบุญไม่ใช่บุญอะไรนะนั่น เอ่อสีไพร สีไพรสามสีใหญ่ <laughs> อ่าส้มทองกินกินกับพี่ ศรีสุดาหรืออืม ใครอีกใครอีกคนนี้อีกใครเนี่ย น้องดำเล็กตาหวาน เท้าใหญ่ ใครนอนในนี้บุญบุญทอง บุญทองนอนบน ที่นอนตรงนี้เหรอลูก มีใครอีกมีใครอีกเออเลยจะนอนแล้วหลวงปู่จะเข้านอนแล้ว แม่ปานีปานีนอนได้ลูกปานีนอนได้ลูกเด้อ ปานี มณี มณีทรัพย์ นี่ใครน้องอะไร สมบูรณ์บุญสม อ้าวใครน้องให้กิมเหมียวเนี่ยโอ้นี่หนึ่งสองสี่ห้า ห้าเหมียวตรงนี้ <laughs> นอนกอดกันเลยลูกสามสีเล็ก หนึ่งเดียว ทอง น้องทองน้องทองอ่อน สามสีสองสีดำขาวเล็กดำขาวใหญ่ ประจำที่กันแล้วนะลูกนะ นอนแล้วนะอันนี้ใครนี่ บุญชอบ หลวงปู่ก็จะเข้านอนนะลูกเด้อ ครับก็ ขอนำภาพน้องๆเหมียว ในยามค่ำคืนอ่าใครไปเดินข้างนอกนั่นเองนั่นแหละ ใครเดินไปข้างนอกนู้นอ่า เดินข้างนอกนู้นก็มีครับ ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เข้าห้องน้ำข้างนอกเข้าน้ำแล้วเข้ามาในร่มนะลูกเด้อ เข้ามาทางประตูด้วยนะลูกนะ ขวดกำลังจะลงเม็ดปุ๊กล็อกป๊อกแป๊กปุ๊กล็อกป๊อกแป๊ก ครับ อ่าเข้ามาเข้ามาอ่าเข้ามาอีกจินตลาจินตลามานั่นแหละ จินตลาเข้ามาแล้วทองเล็กไปไหนลูก ทองเล็กกำลังเดินไปไหน ครับก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียวให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในยามค่ำคืนคืนนี้ ขอทุกคนทุกท่านได้รับชม คลิปนี้แล้วจงหลับฝันดีมีโชคมีชัย อยู่ดีปลอดภัย สุขใจ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเทอญ ครับกลางคืนหลวงปู่ก็ยัง เอาอาหารเม็ดวางไว้ให้เขาเนาะ แต่ก็หิวก็มากินกัน สำหรับ หิวตรงนี้หิวข้าวหิวน้ำกินมีน้ำ มีข้าวมีน้ำให้น้องๆเหมียวได้รอได้อ่าได้กินกันเนาะ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ